คุณกำลังฟัง ไอทีรีตอง Podcast จับกระแส ไอทีมาขยี้ตามธรรมเนียม สวัสดีครับ ผมป๊อปณัฐวุฒิแสงชูวงศ์ครับ
ครับผมเอชัดชัยปื้นทองคำครับ
และนี่คือรายการ ไอทีรีตอง Podcast ใหม่ของแบไต๋นะครับ ก็ติดตามกันด้วย เราจะหยิบขนบ ไอทีมาขยี้ตามธรรมเนียมแบบนี้ครับ
ทีนี้ อี พี นี้เราจะคุยเรื่องอะไรกันดี
โอเค เรามาคุยกันเรื่อง ไอ ที ที่ไม่ใช่ ไอ ที แต่เกี่ยวกับแวดวง ไอ ที และคน ไอ ที
อือหือ
ก็คือเป็นเรื่องเมื่อบริษัท ไอ ที ยักษ์ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยเขาเรียกพนักงานกลับเข้าทำงานที่ Office
อื
อืมคือประเด็นกระแสเนี้ยมาตั้งแต่ต้นปีแล้วเนี่ย
ม
คือตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ย หลายคนคงได้ยินข่าวที่บริษัท ไอ ที หรือบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยเขาต่างแสดงความต้องการให้พนักงานเนี่ยกลับมาทำงานที่ Office กันมากขึ้นกว่าเดิมในปีนี้ จากที่เคยทำงานที่บ้านหรือว่าที่เรียกว่า work from home เนี่ยใน สอง ปีที่ผ่านมาใช่ไหมจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ทั่วโลกเนี่ย แต่ทีนี้เนี่ยพอโควิดเริ่มซา ก็คือยังมีอยู่นั่นแหละโควิดทุกวันนี้ แต่ว่ามันไม่ได้น่ากลัวหรือว่าร้ายแรงเหมือนเดิมแล้ว คือรักษาได้ง่ายกว่าเดิม กลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว บริษัทต่างๆเนี่ยก็ไม่ใช่แค่เทคอย่างเดียวนะ อย่างแบไต๋เองก็เป็น ก็คือเริ่มให้พนักงานกลับเข้า Office อย่างจริงจังแล้ว จริงๆของเราเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว หรือว่าปีที่แล้วนี่แหละ แต่ว่าอย่างปีก่อนเนี่ยพี่เชื่อว่าอาจจะมีหลายบริษัทที่ยังเป็นไฮบริดอยู่ คือยังไม่ได้ให้กลับมาเต็มตัว หรือว่าฝรั่งเขาเรียกว่ารีโมทใช่ไหมทำงานระยะไกลอยู่ที่บ้าน
อืมอืม
ก็คือมีเข้า Office เป็นบางวันไม่ต้องเข้าทุกวันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเหมือนจะเอาจริงแล้ว โดยเฉพาะบริษัทเทคเนี่ยเขาแบบออกจดหมายเลยว่าให้เข้า Office แบบเต็มเวลา
อืมมีที่ไหนบ้างพี่ที่แบบว่าตอนนี้ออกจดหมายแบบเต็มแบบแบบที่พี่บอกมา
อืม อ่าชัดๆเลย อ่าไล่มานะ ตั้งแต่ Amazon Disney Apple Meta โอ้โห คือเรียกว่าแทบจะทุกบริษัทเทคเลยล่ะ
อืม
แต่ที่สำคัญใครรู้ไหม ใครที่จุดชนวน
ใครพี่
Twitter ของพี่ Elon Musk เนี่ยแหละ
อืมเสด็จพ่อ
เสด็จพ่อคือคนนี้ตัวจี๊ดเลย แทบจะเรียกว่าเป็นคนนำเทรนด์ก็ได้ เพราะว่าหลายคนเนี่ยน่าจะได้ยินข่าวที่ตั้งแต่ Elon Musk เนี่ยมาเป็น ซี อี โอ ของ Twitter เนี่ยเขาชอบทะเลาะกับพนักงานเหลือเกิน เดี๋ยวก็บังคับนู่นบังคับนี่ เดี๋ยวก็ปลดคนออก คือเรียกว่ามีข่าว Elon Musk กับ Twitter เนี่ยแทบจะไม่เว้นวัน
อืม
มีบางทีปลดคนออกไป แล้วก็อ้าวไม่มีคนทำงาน รับเข้ามาใหม่อะไรอย่างนี้ก็มีนะ ข่าวที่ผ่านมาเนี่ย
ปลดทิป
ปลดทิป
ปลดทิปปลดทิป
ปลดแล้วอ้าวไม่มีคนทำงานนี่เลยรับเข้ามาใหม่ Elon Musk อีเมลหาพนักงานตอนตีสองครึ่ง
อืม
ใช่ เขาบอกว่า Office is not optional ถ้าแปลเป็นไทยก็คือว่า Office ไม่ใช่ทางเลือก อ่ะ ถ้าแปลตรงๆนะ Office ไม่ใช่ทางเลือก ก็คือหมายความว่าต้องเข้า Office นะ คือไม่ใช่ว่าจะเข้าก็ได้ไม่เข้าก็ได้ อ่ะ เขาหมายความอย่างนี้
อืม
โดยแหล่งข่าวเนี่ยบอกว่า Elon Musk เนี่ยเขาไม่พอใจที่เห็นพนักงานใน Office Twitter ในซานฟรานซิสโกเนี่ยเหลือแค่ครึ่งเดียว คือเข้าไปแล้ว อ้าว ทำไมพนักงานมันล่อยหลออย่างนี้ ในวันก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาเห็นแบบนั้น คืนนั้นอ่ะเขาก็เลยอีเมลหาทุกคนเลย ตอนตีสองครึ่ง
พิมพ์เองสด
อืม ใช่ ทุกคนก็ช็อกไปเลย
อืม
ทีนี้ Elon Musk เนี่ยเหมือนเป็นคนเปิด พอเปิดปุ๊บเนี่ยจากนั้นไม่กี่วันเนี่ยไปไล่ตามดูเลยเลย บริษัทต่างๆที่ไล่มาเนี่ยทั้งพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กจาก Meta หรือว่าทิมคุกจาก Apple เนี่ยทุกคนต่างเรียกพนักงานกลับเข้า Office แบบเต็มเวลาเหมือนกัน
อืมนำเทรน
เออ
Elon Musk เขานำเทรน
ใช่ เป็นเทรนด์ที่แบบพนักงานอาจจะไม่ค่อยพอใจนักนะครับ
อืม
แต่ข้อมูลจากหลายแห่งเนี่ยก็บอกว่าการบังคับให้พนักงานกลับเข้า Office เนี่ยแบบเหมือนเดิมทำงานตั้งแต่เช้าจดเย็นจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยแบบก่อนโควิดมันไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไปแล้วเออแน่นอนละเหตุผลหลักๆที่หรือปัจจัยที่ทำให้คนเขาไม่อยากกลับเข้าไปทำงานใน Office แล้วเนี่ยพี่ว่ามันเป็นเพราะความเคยชิน
อืม
จากสองปีที่ผ่านมาใช่ไหมพอเกิดโควิดก็ทุกคนจำเป็นต้องปรับตัวทำงานที่บ้านอืม
เอ๊ะแต่มันมันชินง่ายไปไหมพี่เพราะว่าเอาจริงๆเมื่อก่อนทุกคนก็ทำงานที่ Office นะอย่างผมก็ทำงาน Office มาตลอดพอเปลี่ยนมาทำงานนะเอาช่วงโควิดมาใหม่ๆใช่ป่ะเอ้ยต้อง
เออ
work from home ต้องกลับมาทำงานออฟเอ้ยกลับมาทำงานที่บ้านนะ
อืม
ผมทำ production ผมก็เฮ้ยชิบหายแล้วทำ
อืม ต้องปรับตัวยังไง
เออทำยังไงวะโอเคแบไต๋เราก็หาวิธีทำจนได้ใช่ป่ะใช้ดิสกง
อ่า
Discord อะไรก็ว่าไป
อ่า
ทีนี้บางบางแผนกเขากลับไปตัวเอ้ยกลับไปทำที่บ้านใช่ป่ะแต่พอหมดโควิดเอ้าให้กลับเข้า
เออ
Office
ต้องกลับปรับตัวอีกรอบนึง
กูปรับตัวไม่ถูก ซึ่งมึงมึงก็ทำงาน Office มาก่อนไง แล้วมึงก็กลับบ้านไปทำงานที่บ้าน
เออแล้วพอทำงานที่บ้านก็ทำได้นี่แล้วทำไมจะต้องเรียกกลับไป
เออ
Office อีกอ่ะ
เออ นั่นดิ
เออหลายคนอาจจะตั้งคำถามอย่างนี้ไงปรับแล้วรอบนึงก็ปรับกลับอีกเหรออะไรอย่างเงี้ยและข้อมูลที่น่าสนใจคือตรงนี้คือจากแบบสำรวจที่ทำโดย ไอ ดับเบิลยู จี นะครับเป็นบริษัทผู้ดูแลและบริหารแบรนด์พื้นที่สำนักงานชั้นนำของอเมริกาเขาพบว่า หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบแบบสอบถามเนี่ยเขาพร้อมที่จะรับเงินเดือนน้อยลงคือให้ยอมหักเงินเดือนตัวเองเนี่ยเพื่อที่จะได้ทำงานที่บ้านต่อไป
โอ้อันนี้น่าสนใจ
โอ้ ใช่แล้วก็
ยอมยอมลดเงินเดือนตัวเองเลยนะ
ใช่และอีกเรื่องหนึ่งที่แบบสำรวจชิ้นนี้เนี่ยแสดงให้เห็นชัดเจนเลยก็คือแนวคิดที่แตกต่างกันของพนักงานในแต่ละช่วงวัยโอ้ยอันนี้สำคัญเลยเพราะว่าเชื่อว่าทุกบริษัทก็เป็นแบไต๋เองก็เป็นนะครับ
อืม
ยกตัวอย่าง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่ม Millennials และก็ Gen Z อ่ะอายุเท่าไหร่
Millennial ที่น่าจะประมาณ ยี่สิบเจ็ด เขาบอกว่า ยี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบสอง เกิดปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง นะประมาณถึง
อ่ะ
หนึ่งเก้าเก้าหก
อ่ะ
ก็อยู่ในช่วง ยี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบสอง ประมาณนี้
แล้วก็ Gen Z
ก็พี่กับผม ประมาณพี่กับผม Millennial
ไม่ใช่ฉันไม่ใช่
อ๋อ พี่เกินเหรอ โอเค ละไว้ฐานที่เข้าใจ
อ่ะ
Gen Z ก็น่าจะประมาณตอนนี้นะ ก็จะ สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก ก็ first jobber อะ Gen Z ตอนนี้
อ่ะ อ่ะจบใหม่ก็เป็น Gen Z ทั้งนั้นครับ
อืม
เขาบอก Millennials และ Gen Z เนี่ย ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยอมที่จะลดเงินเดือนตัวเองประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนโอ้เยอะนะ
อืม เป็นวัยที่
เพื่อ
เป็นวัยที่เงินไม่สำคัญสำหรับฉัน
อ่ะฉันอยากได้ความอิสระอยากได้ทางเลือกอ่ะแต่เข้าใจนะเขาจบไปใหม่เขาว่าไฟแรงไงอยากทำนู่นทำนี่ไม่ได้แบบอยากนั่งอยู่ที่
อืม
Office ยอมลดเงินเดือน สามสิบ เอ็ดถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อไม่ต้องเข้าไปทำงานแบบเต็มเวลาที่ Office
อืม
อืมอ่ะถัดมาอีกยุคหนึ่งที่อายุสูงขึ้น ก็คือไล่ไปที่ boomer ที่แก่ที่สุดใช่ไหมแล้วรองลงมาก็ Gen X สองกลุ่มนี้เขาจะไม่ยอมอย่างมากเลยที่จะให้ลดเงินเดือน
อืมเดี๋ยวผมผมขออนุญาตระบุอายุอายุก่อน
อืม อ่า
เอ่อ Baby Boomer นี่จะเกิดประมาณหนึ่งเก้าห้าห้าถึงหนึ่งเก้าหกสี่อายุตอนนี้ก็จะประมาณห้าสิบเก้าถึงหกสิบแปดนะ
อ่ะยังไม่ปลดเกษียณอีกเหรอ
อย่างก็
<laughs> ไกลๆละบางคน
ไม่ บางประเทศเขาปลดเกษียณแบบเจ็ดสิบอ่าบางประเทศบางประเทศอันนี้
โอเค
Gen X เนี่ยก็น่าจะประมาณประมาณคนแถวนั้นแหละก็น่าจะหนึ่งเก้าหกเกิดหนึ่งเก้าหกห้าถึงหนึ่งเก้าแปดศูนย์
อ่าของ
อายุสี่สิบสามถึงห้าสิบแปด
ของพี่เนี่ย Gen X นะครับ
ทีนี้พี่พี่พี่ยอมลดเงินเดือนไหม
โอ้ไม่สิ
อ่างั้นแสดงว่าตรงผลสำรวจ
<laughs> ใช่อ่ะส่วนคนยุค boomer เนี่ยเขายอมลดเงินเดือน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือหมายถึงว่าในหนึ่งร้อยคนของ Baby Boomer เนี่ยเขายอมลดเงินแค่ยี่สิบห้าคนนะส่วน
อืม
Gen X เนี่ยน้อยกว่านั้นอีก Gen X เนี่ยแบบขี้งกที่สุดละร้อยคนเนี่ยเขายอมลดเงินเดือนแค่สิบคนอ่ะก็คือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Gen X เนี่ยที่ยอมลดเงินเดือนโดยทั้งสอง Gen เนี้ยเขายอมลดเงินเดือนไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
อ่าต่างจากต่างจาก Gen Z นะ
ใช่ สี่สิบเลยอันนั้น
Gen Z เนี่ยถึงสี่สิบนะ
ถึงสี่สิบสูงสุดอันนี้ Gen Gen X Gen Boomer บอกว่าลดฉันแค่สิบเถอะฉันยอม
อืม อืมร้อยหนึ่งลดสิบบาท
อ่า ใช่นอกจากนี้เนี่ยยังมีตัวเลขจากแบบสอบถามที่ออกมาว่ามากกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขายอมเปลี่ยนงานถ้าจะต้องกลับไปทำงาน Office ตลอดเวลา <laughs> ขนาดนั้นเลยนะ
ยอมลาออกเลยนะ
ใช่ถ้าให้ฉันกลับเข้าไป full time เหมือนเดิมเนี่ย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยอมลาออกเลยนะ
อืมอืม
เออแล้วก็ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขามองหางานที่ทำได้แบบไฮบริดในอนาคตถ้าจะต้องเปลี่ยนงานคือหมายถึงว่าเออฉันยอมไฮบริดยอมยอมเข้า Office บ้างก็ได้แต่ว่าฉันไม่เข้าเต็มเวลานะอันนี้ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืมไฮบริดนี่มองพูดถึงแก๊งที่อยากชอบแบบ work from anywhere บ้างไหม
อาจจะใช่
อ่าน่าจะใช่เนอะอาจจะแบบว่าเอ้ยเข้าบริษัทอาทิตย์ละวันที่เหลือทำที่นู่นที่นี่บ้าง
ก็คือ อยู่คาเฟ่บ้างนั่นนี่บ้างไม่อยากจะโดนจำกัดตัวเอง
อ่า อืมอืม
นะครับความต้องการทำงานแบบไฮบริดที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันเป็นเหมือนการเน้นย้ำว่าบริษัทต่างๆเนี่ยเขาก็ควรจะต้องปรับตัวแล้วก็กฎของบริษัทต่างๆเนี่ยก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนด้วยนะเพื่อให้เข้ากับยุคสมัยแล้วก็สถานการณ์ต่างๆที่สามารถจะดึงดูดพนักงานที่บางคนเขามีความสามารถจริงๆแต่ดันมาติดเรื่องที่แบบไม่ยอมเข้า Office เต็มเวลาอย่างเงี้ยบริษัทจะโอเคไหมอันนี้ก็ต้องแต่ละบริษัทลองไปคิดดู
อืม
นะครับ
โอเคเมื่อกี้เมื่อกี้เราคุยเรื่องแต่ละเจนไปแล้วทีนี้อยากรู้เฉพาะเจาะจงคือไม่ได้เจาะจงเจนนะเจาะจงตำแหน่ง
อืม อืม
ตำแหน่งระดับสูงอะ C level พี่
อ่าถ้าเกิดว่าเราไปดูจากผลสำรวจเมื่อกี้เนี่ยนะเป็นผลสำรวจเดียวกันเขาก็ไปสาเขาก็ไปถามผู้ตอบแบบสอบถามระดับ
อืม
C level หรือเป็นผู้บริหารสูงเนี่ยรู้ไหมว่ากว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาบอกว่าเขาปรับตัวให้เข้ากับวิธีการทำงานแบบรีโมทหรือ work from home เนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยนะอย่างการสื่อสารผ่านอีเมลโทรศัพท์หรือว่าส่งข้อความแชทอะไรเงี้ยเขาก็เริ่มใช้กันมากขึ้น
อืม
อืมแต่ว่ามันก็ยังมีอยู่ว่ามีผู้จัดการหรืออ่าผู้บริหารบางคนประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาบอกว่าเขายังอยากทำอะไรทุกอย่างเหมือนเดิมเหมือนสมัยก่อนอยู่ก่อนที่โควิดจะระบาด
ก็คือจำเป็นแบบว่ามาพบเจอกันเข้า Office ปกติไม่ไฮบริดขนาดนั้น
อืม อืมใช่
อืมอืม
อันนี้ก็อาจจะมี Elon Musk อะไร <laughs> อยู่ในนั้นด้วย
อ่ะ โอเค พี่เนี่ยแหละ C level อายุใกล้ๆกันด้วย พี่พี่รู้สึกไง
โอเคอย่างพี่เนี่ยอายุสี่สิบห้ากำลังจะสี่สิบหกก็คือ <laughs> ถือว่าวัยกลางคนระดับปลายๆน่ะก็คือเป็นระดับ C level นั่นนั่นหมายถึงอะไรหมายว่าหมายถึงว่าเราทำงานมาตั้งแต่เป็นพนักงานเล็กๆอ่ะมาจนโตอ่ะเราทำงานสมมติว่า let's say ยี่สิบนิดๆใช่ไหมพี่ก็ทำงานมามากกว่าครึ่งชีวิตแล้วอ่ะเออทีนี้พอเราทำงานมามากกว่าครึ่งชีวิตเนี่ยเราก็คุ้นชินกับการเข้า
อืม
Office ไงเพราะสมัยก่อนเนี่ยยังไงมันก็ต้องเข้า Office มันไม่มีซูมไม่มีการคุยทางไลน์มันไม่มีออนไลน์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็อาจจะรู้สึกคุ้นชินนั่นพี่ว่านั่นจะเป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่อายุสูงๆเนี่ยเขารู้สึกไม่ได้ผิดแปลกที่เขาจะต้องเข้า Office เพราะว่าเขาชินกับอย่างนั้นมาก่อนแต่ว่าตรงกันข้ามเด็กจบใหม่เนี่ยหรือ
อืม
Gen Z เนี่ยเขาจบปุ๊บไม่ต้องจบหรอกจริงๆตั้งแต่ตอนเรียนมหาลัยอ่ะเขามีออนไลน์มีดิจิตอลมีอะไรต่างๆเยอะแยะเนี่ยเขาก็เลยจบปุ๊บเขาเลยรู้สึกว่าทำไมเขาจะต้องนั่งอยู่ที่
อ่า ซูม
Office ตลอดทั้งวันอ่ะอันนี้มันมันก็ไม่ make sense สำหรับตัวเขาก็อาจจะคิดแบบนี้ก็ได้เพราะมันมีเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆที่ที่มาช่วยได้ในทุกวันนี้ไม่ต้องเข้า
อืม
Office ก็ได้นี่ประหยัดการเวลาเดินทางประหยัดค่าเดินทางได้
อืม
อืม
ซึ่งเขาก็จะมองว่ามันมีเครื่องมือให้ใช้ แต่ทำไมผู้ใหญ่ไม่ใช้
อ่ะแล้วทำไมจะต้องให้ฉันมานั่งเฉยๆบางทีงานฉันก็เสร็จแล้วทำไมฉันจะต้องนั่ง Office ด้วยอันนี้อันนี้ก็เป็นมุมมองของเขา
อ่า อืม
แต่ที่สำคัญเนี่ยมันจะมีประสบการณ์หนึ่งที่มาแชร์ที่น่าสนใจก็คืออย่างตัวพี่เองเนี่ยพี่ก็ได้สัมภาษณ์พนักงานด้วยตัวเองบ่อยๆโดยเฉพาะคนที่เป็นอ่า
อืม
content creator นะเพราะพี่เป็น C อ่า
อืม
ซี ซี โอ ใช่ไหมพี่ก็จะดูแลเรื่องคอนเทนต์เชื่อไหมว่าประมาณสามในสี่ของผู้ที่มาสมัครงานเนี่ยเขาจะถามพี่เลยว่าต้องเข้า Office ทุกวันไหมอันนี้เป็นคำถาม basic เลยที่แบบเวลาเราถามว่าอ่ามีอะไรจะถามไหมเขาต้องเข้า Office ทุกวันไหม
ซึ่งสำหรับเราคำถามนี้แปลกนะ
อ่า
แต่สำหรับเด็กยุคใหม่ การที่เข้า Office ทุกวันแปลกเหมือนกัน
เออ
ถูกป่ะ เพราะ
ใช่
รุ่นรุ่นรุ่นเราเนี่ยก็คือรุ่นที่ทำงานเข้า Office ใช่ป่ะ เราก็จะรู้สึกว่า มันก็ต้องเข้า Office ทุกวันใช่ป่ะ
เออเออเออเราเราอาจจะสมัยรุ่นเราอาจจะถามแค่ว่าต้องทำงานเสาร์อาทิตย์ไหมหรือทำงานโอ้เออ
คำถามเนี่ย เออโลกเวลาไหมเออ
นอกเวลาไหมเอออะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้เขาจะถามเลยว่าต้องเข้า Office ทุกวันไหมเออแล้วก็แบบมีทำงานที่บ้านไหมอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งก็ถามจริงจังด้วยนะแล้วก็พี่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยที่เขาปฏิเสธงานหรืออะไรเงี้ยเขาก็ดูแบบเออถ้าเขาต้องเข้า Office ตั้งแต่เช้าถึงถึงเย็นทุกวันเนี่ยเขาอาจจะยอมปฏิเสธงานไปได้
ไม่แล้วแล้วแล้วพี่ตอบไงตอนที่เขาถาม
อ๋อแล้วก็บอกตรงๆแต่ส่วนใหญ่จะเป็นหน้าที่ของ เอช อาร์ มากกว่าที่จะตอบเพราะว่าเราก็ไม่จำเป็นที่แต่อย่างที่เอรู้ว่าอย่างแบไต๋เนี่ยอ่ะพูดตรงนี้ก่อนเราอ่ะจริงๆเราก็คือเข้างานเต็มเวลาอ่ะเช้าถึงเย็นแล้วก็
อืม
อาจารย์ถึงศุกร์ใช่ไหมแต่ว่าเราก็ไม่ได้ใครที่ผ่านโปรแล้วใครที่มีหน้าที่ด้าน production หรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ strict ว่าเฮ้ยต้องเข้าเป๊ะขนาดนั้นเออมันก็มีเพราะบางทีเราก็มีทำงานเลยไปทุ่มสองทุ่มอะไรเงี้ยมันก็มันก็บางคนไม่เวลาไม่เท่ากัน
อืม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตกลงของแต่ละบริษัท
และและตำแหน่งงาน
อ่า อ่า และองค์ประกอบทั้งหลายแหล่ตำแหน่งงานด้วย ทีนี้ พอพี่พูดถึงเรื่องสัมภาษณ์เด็กจบใหม่ผมก็เคยไปคุยอ่ะผมก็ลองไปคุยเห็นว่าเราเดี๋ยวจะคุยกันเรื่องนี้ผมก็เลยไปทำการบ้านมาไปคุยกับเด็ก
อืม
Gen Gen Z Gen Z เนี่ยนักศึกษาฝึกงานทั้งทั้งกำลังฝึกแล้วก็จบแล้วใช่ป่ะ
ครับ ครับ
ผมไปคุยมาประมาณหลายคนแหละแต่คำตอบเนี่ยที่ได้เนี่ยจะมีอยู่สามคำตอบสองคำตอบนั้นนะคือชอบมาทำงานที่ Office แต่เหตุผลต่างกัน
อืม อืม
เหตุผลแรกที่ชอบทำงาน Office คือหนึ่งเลยทำงานที่บ้านแล้วรู้สึกรู้สึกเหมือนง่วงตลอดเวลาอยากนอน
<laughs>
เออแม่งขี้เกียจ product productivity แม่งไม่เกิดอันนี้ก็คือเด็กที่มันบอกว่าอ่ะหนูชอบทำงาน Office พี่แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่ถามเนี่ยจะเป็นพวกแบบเด็ก production นะ
อืม
อ่ะก็อาจจะชอบทำงาน Office เพราะว่าหนูทำงานที่บ้านแล้วหนูเห็นเตียงแล้วหนูก็เออเตียงก็อยู่ตรงนี้คอมก็อยู่ข้างๆมันก็นอนไปทำไปพี่มันก็แบบเออแบบเหนื่อยๆไม่รู้เวลางานด้วยอะไรเงี้ย
แต่อันนี้พี่พี่ขอแทรกตรงนี้ เพราะว่าพี่เดาบางอย่างเนี่ยมันอยู่ที่องค์ประกอบของบ้านเขาด้วยนะอันนี้สำคัญมากเลย
อืม อืม
คือเด็กบางคนที่ตอบเนี่ยเขาอาจจะอยู่หอ สมัยนี้พอเรียนจบมหาลัยเขามาอยู่หอใช่ไหมหรือว่าบ้านบางทีบ้านอยู่ต่างจังหวัดเขาก็มาเช่าหออยู่
ใช่
หรือแบบคอนโดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยอันนึกภาพแบบตื่นมาก็อยู่บนเตียง นั่งทำงานอยู่ใกล้เตียงอ่ะมันก็อยู่แค่ตรงนั้นไงถ้าเกิดแต่ว่าถ้าบางคนที่มีบ้านอยู่ที่มีอ่ะอยู่กับบ้านพ่อแม่ก็จะมีที่นั่งข้างล่างมีอะไรเงี้ยอันนั้นอ่ะเขาก็จะมีที่ทำงานอย่างจริงจัง
อืม อ่าถูกถูกผมมันจะไปนั่งทำที่ที่สวนที่บ้านก็สมัยนั้นแดดไม่ร้อนเท่าตอนนี้
อืม อืม อ่ะแล้วไงต่อ
อ่ะเหตุผลแรกผ่านไปแล้วก็คืออยากทำงานที่ Office ไม่อยากทำงานที่บ้านเพราะว่าอยู่บ้านแล้วรู้สึกง่วง
อืม
อ่ะเดี๋ยวก่อนเหตุผลที่สองขอเปิดน้ำดื่มแบไต๋ก่อนนี่เสียงนี่โชว์เสียงไปเลยอันนี้น้ำดื่มนะครับน้ำดื่มน้ำดื่มโอเคเหตุผลที่สองก็คืออ่าอยากเข้า
กลัวจะไม่จริง
Office เพราะว่าเวลาทำงานเป็นสัดเป็นส่วนคือเข้าเวลาตรงเวลาออกตรงเวลาออกจาก Office คือจบไม่ยุ่งไม่ทำอะไรบ้างแต่ว่าพอมันทำที่บ้านมันเหมือนอันอันนี้มันคล้ายๆกับเหตุผลแรกนะแต่ว่ามันเหมือนกับอันเนี้ยไม่ได้ง่วงแหละอันแรกคือ productivity ไม่เกิดใช่ป่ะมันง่วงอันเนี้ยคือเหมือนแบบทำงานไม่รู้ไม่รู้เดือนรู้ตะวันอ่ะ
อืม อืม
เออไม่รู้ว่ากี่โมงแล้วก็คือทำไปเรื่อยๆอ้าวเหมือนเหมือนไม่มีเวลาเป็นสัดเป็นส่วนแบ่งแยกอันนี้เหตุผลที่สองคือเลยมาทำงาน Office ดีกว่าแล้วก็ได้เจอพบปะผู้คนด้วยได้นั่งคุยได้อ่าสอบถามได้เอ้ยมีคำถามถามได้อะไรเงี้ยไอเหตุผลที่สองคือประมาณนี้
อืม อืม อืม
ทีนี้อีกคนหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งก็คือไม่อยากเข้า Office
อ่ะเพราะอะไร
อยากทำงานที่บ้าน work from home เขาก็บอกว่าเฮ้ยพี่ทำงาน Office แม่งกดดันเว้ย
อืม
แม่งเจอคนนู้นเจอเจ้านายเดินผ่านเจอคนที่ไม่ชอบอ่าแล้วเครียดการอยู่บ้านอ่ะแม่งไม่ต้องเจอใครแม่งทำงานโฟกัส
เออ
productivity สูง
เออ
แล้วก็ไม่ต้องเดินทางเสียเวลา เริ่มงานเก้าโมงตื่นแปดโมงสี่สิบห้า
เออ
ทำงานได้เลย
เออ
อ่า อันนี้ก็
อยู่คนเดียวพวกนี้ชอบอยู่คนเดียวเป็นพวก
อยู่คนเดียว
inverter
introvert พี่ introvert
อ๋อ introvert
inverter นั่นแอร์โอเคพาม เนี่ยน้องซาวเอ็นข้างหน้าขำนะครับมุกนี้สะพานโอเคอ่ะก็จะได้ผลหลักประมาณนี้สามเหตุผลผม recap อีกทีเหตุผลแรก ก็คือคนที่อยากมา Office นะ ซึ่งอันนี้จะมีข้อ
อืม
หนึ่งจุดหนึ่ง ย่อยไป หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คืออยากมา Office เพราะว่าอยู่บ้านแล้วไม่มี productivity
อืม
กับอีก หนึ่งจุดสอง ก็คืออ่าอยู่ที่บ้านแล้วไม่ได้คุยกับใคร
อืม
ไม่ได้ปรึกษาใคร ไม่ได้มีบทบทสนทนาแหละ
อืม
ไม่ได้มีเพื่อนร่วมงานที่อยากจะคุยด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
กับอีกเหตุผลหนึ่งที่อยากจะทำงานที่บ้านก็คือไม่อยากเจอคน
อืม
เป็น introvert
อืม
อ่าแล้วมันจะเป็นเด็กเด็ก Gen Z
อ่ะแล้วถ้าเกิดเป็นเอ๊ะล่ะตัวคุณเอ๊ะเนี่ย
ผมเนี่ยนะ ตอนขนาด work from home นะ ผมแม่งยังแอบมานั่งทำงาน Office เลย
<laughs> อันนี้โรคจิตละ
คือผมไม่ชอบการไม่เจอคนเว้ย คือผมอยากเจอคนเว้ย คือต่อให้เขาบอก work from home อ่ะ ผมก็จะขับรถมา Office และก็นั่งทำงานใน Office คนเดียว คือแม่งขอให้ได้ขยับตัว คือไม่ชอบเป็นคน เป็นคนไม่ชอบ ไม่ชอบอยู่ชอบอยู่บ้านนะ แต่ว่าถ้าทำงานอ่ะ ต้องการเจอคน ต้องการเห็นคน ต้องการจะแบบ มีปฏิสัมพันธ์นะพี่ ผมเป็นมนุษย์อ่ะ
ทั้งที่งานเราที่ทำเนี่ยไม่ต้องเจอคนก็ได้
ใช่ ใช่ แต่ว่าผมมาเป็นคนชอบ อันนี้ส่วนตัว
อืม
ผมชอบ Office ว่ะ
อืม
เพราะว่าไม่รู้จะ
อืม
gen อะไรไม่ gen อะไรนะ ผมเกิดหนึ่งเก้าแปดแปด
อืม อืม
อ่ะ แต่ว่าผมด้วยหนึ่งตำแหน่งด้วย ตำแหน่งผมเป็นโปรดิวเซอร์อยู่อยู่ production ใช่ไหมผมก็ต้องมีกองถ่ายต้องออกไปเจอคนนู่นนี่นั่น
เออ
แต่ว่าถ้าเท้าความไปถึงช่วง
เออ
ช่วงก่อนหน้านี้ผมผมทำตำแหน่งเหมือน event organizer เป็น project manager
ครับ
ค่อย work from home ผมก็แบกคอมมานั่งทำงาน Office ซึ่งอันเนี้ยเป็นความชอบส่วนตัวของผม ผมชอบทำงาน Office สรุปก็คือผมชอบทำงานที่ Office
อืม
ผมไม่ชอบทำงานที่บ้านเพราะว่าผมต้องการเจอผู้คน
อืม
ต้องการมีบทสนทนา ต้องการคุย ต้องการปรึกษา
อืม
การตอบไลน์บางทีเราไม่รู้หรอกว่าตัวหนังสือที่มันพิมพ์มา น้ำเสียงมันเป็นยังไงวะ
อืม
แต่เราถ้าเราคุยอ่ะ เฮ้ย เรารู้ว่าน้ำเสียงเขาโอเค น้ำเสียงเขาโกรธ น้ำเสียงเขา เอ่อ happy เออ แต่บางทีแบบ ค่ะ คนทุกคนเขารู้ว่าใคร <laughs> เราไม่รู้ว่าคำภายใต้คำว่าค่ะอันนั้น
ไม่รู้ว่าค่ะหรือว่าค่ะ
เออ นั่นแหละ นั่นคือผมถึงอยากจะมาทำ Office เพราะว่าผมจะได้ยินเสียงค่ะ ค่ะ ประมาณนั้นพี่
เออ
อ่ะ แล้วพี่อ่ะ
ของพี่จริงๆเราเป็นคนเหมือนกัน <laughs> เราเป็นคนเหมือนกันอาจจะอ่าวัยไม่ได้ต่างกันมากแล้วก็อ่ามันก็เป็นคนที่ พี่ชอบเข้า Office นะคือ ตรงกับน้อง หนึ่งจุดสอง เลยน้องหนึ่งจุดสอง
อืม
คือเขารู้สึกว่าเขาเข้า Office เนี่ยแล้วมันแยกได้ พี่อ่ะตอนที่พี่ work from home เนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่โควิดหนักๆใช่ไหม work from home มันรู้สึกว่าเราตื่นขึ้นมาเนี่ยต่อให้เราเปลี่ยนชุดหรืออะไรก็ตามเรารู้สึกว่าเราทำงานที่บ้านพอทำงานที่บ้านต่อให้หกโมงทุ่มนึงเราเราหยุดทำแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราทำงานที่บ้านอ่ะคือมันเลยแยกไม่ออกว่าอันเนี้ยเรายังต้องทำงานอยู่หรือเปล่ามันก็เลยไม่รู้ว่าอันนี้คือที่บ้านอันนี้คือที่ทำงานมันแยกเรื่องระหว่างงานกับบ้านอ่ะไม่ออกหรือว่าบางทีอ่ะมันก็มีเรื่องของพี่รู้สึกว่าพี่อยู่บ้านอ่ะพี่ไม่ productive เท่าอยู่ Office คืออยู่บ้านเนี่ยมันจะมีสิ่ง รบเร้าอ่ะเช่น <laughs> มีพี่มีสุนัขใช่ไหมมันก็เล่นกับหมาบ้าง
อืม
เดี๋ยวก็เดินไปนู่นไปนี่ย้ายนั่งทำงานโซฟาเดี๋ยวไปนั่งนู่นนั่นนี่อ่ะมันไม่เหมือนนั่งทำงาน Office อ่ะเออคือรู้สึกว่าเรานั่งทำงานที่ Office อ่ะแต่อีกสิ่งนึงเนี่ยตรงกับเอ๊ะเด้เลยก็คือ พี่จะไม่ทุกวันนี้ในกลุ่มแบไต๋เนี่ยกลุ่ม Show No Limit เนี่ยนอกจากแบไต๋ก็จะมีเพจอื่นๆอีกเยอะเนี่ยเราส่งไลน์กันบ้าระห่ำเลยอ่ะแล้วพี่เป็น
อืม
ซี ซี โอ เนี่ยพี่ต้องตรวจงานเยอะมากคือเหมือนเอ๊ะเลยบางทีเราเห็นตรวจงานทางไลน์เนี่ยมันไม่สนุกเลยบางทีแบบนู่นนั่นนี่ดังนั้นถ้าเกิดน้องคนไหนที่เขาเข้า Office เนี่ยก็จะเห็นว่าพี่อาจจะเดินเดินไปหาเขาหรือเรียกเขาเขาเข้ามาหาอะไรอย่างเงี้ยคือการเราตรวจงานหรือคุยกันคอมเมนต์งานต่อหน้าเนี่ยมันดีกว่าเยอะเลยเพราะว่าเออมันได้น้ำเสียงแล้วก็มันมีอย่างอื่นเยอะเลยที่เราส่งกันทางไลน์ไม่ได้รวมไปถึงการประชุมด้วยการประชุมที่แบบซูมเนี่ยพี่จะไม่ค่อยชอบเลยเพราะว่านอกจากจำเป็นจริงๆที่แบบเออหลายคนมารวมตัวกันไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่ามากันได้เนี่ยเออเราควรจะประชุมแบบเห็นหน้ากันเพราะมันสำคัญมากเราเราเป็นมนุษย์อ่ะเราต้องเห็นหน้าตาเห็นน้ำเสียงเขาหรือแบบการพูดแทรกอะไรอย่างเงี้ยสังเกตไหมเวลาประชุมซูมเนี่ยเราจะพูดแทรกกันน้อยเพราะว่าเรารู้สึกว่าแทรกไปมันมันไม่ใช่การต่อมุกหรือยิงอะไรนิดหน่อยมันไม่ได้มันเป็นการขัดเพราะจังหวะมันไม่ได้ในซูมอ่ะ
อืมอืม อืม มันอยู่คนละอากาศกัน
ใช่แต่ถ้าเกิดเรานั่งในที่เดียวกันเนี่ยเราจะโหเราจะสวนเสเฮฮากันสนุกมากขึ้นนะครับ
อืม อืม แล้วบางทีนะ ซูมนะ ตอนนี้กลายเป็น กลายเป็นว่าพี่เคยไหม Office เนี่ย เรากลับมาทำ Office แล้วใช่ป่ะ
อืม
เรานั่งซูมประชุมประจำสัปดาห์ ขอโทษที ไอคนที่อยู่ในซูมอ่ะ แม่งนั่งอยู่ใน
อยู่ Office เดียวกันหมดแล้วแล้วก็นั่งนับเฮ้ยทำไมเราไม่ไปประชุมร่วมกันวะเออมีมี
Office เออ เอออันนี้ก็ อันนี้ก็งงเหมือนกัน
<laughs> นี่ไงเราเราเราติดกับการออนไลน์ไงติดกับการ
เออ
work from home ไง
มันจะมันจะเรียกไฮบริดป่าวะ มัน มันไม่เรียกไฮบริดนะอันเนี้ย มันคือซูม แต่ว่านั่งอยู่ข้างๆกัน แต่เข้าจอกัน
อืมจริงๆมันก็เป็นปัญหาโลกแตกเนอะเพราะโควิดนี่แหละมันเข้ามาแล้วมันก็ทำให้ให้บริษัท tech จริงๆไม่ใช่แค่บริษัท tech หรอกเออบริษัทพี่ว่าทุกบริษัทเนี่ยแหละทั่วโลกด้วยแหละไม่ใช่แค่ไทยหรือที่ไหนก็ตามเขาก็น่าจะปรับตัวพอสมควรเนี่ยแหละว่าจะกลับมาเนี่ยกลับมายังไง
แต่สุดท้ายก็คือ ถ้าถามผม ผมก็ยังเลือก ผมเลือกเลย ไม่ได้จะเลือก ผมเลือกเลยว่าผมชอบทำงาน Office มากกว่าเพราะว่าผมอยากได้ยินเสียงคำว่าค่ะคำนั้น
อืม
ณ โมเมนต์นั้นว่า
<laughs>
แต่จากไลน์ที่ผมได้ตรงนั้นอะน้ำเสียงเป็นยังไง
คือถ้าน้ำเสียงไม่พอใจจะได้จบไปเลย
ไม่ เราจะได้แก้ไข เราจะได้แก้ไข แต่ถ้าน้ำเสียงพอใจแล้วก็โอเค ตามอย่างอื่นต่อได้ประมาณนั้นนะมัน
อ่า
เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะเรื่องมนุษยสัมพันธ์อะมันสำคัญกับที่ Office มาก การทำงานมันก็ต้องมีมนุษยสัมพันธ์นะ
อืม
มีทีม มีการทำงานเป็นทีม ทีมเวิร์กมันสำคัญประมาณนี้
นะมันคือมนุษย์มันคือความรู้สึกนะ
ใช่ใช่
โอเคก็วันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับ ไอ ที รีตอง
ครับผม
ครับขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะครับ
วงเล็บเหมือนเดิมครับจนจบ
<laughs> แล้วกลับมาพบกับการหยิบขนบ ไอทีมาขยี้ตามธรรมเนียมแบบนี้ได้ใหม่ทุกสัปดาห์ครับ และนี่คือ ไอทีรีตอง Podcast ติดตามตอนใหม่ของ ไอทีรีตอง Podcast ได้ที่นี่